พี่น้องครับกำลังให้ <laughs> สาวสวยเป็นเลือกอึ้งให้ จานคมกล้าจับ <laughs>
แม่ค่ะก็พูดซื้อ
ครับตลาดนัดบ้านม่วงครับพี่น้อง อืม
แม่ค่ะก็
คือว่าย่านลูก
ลาย นะสี่บาทจ้า
อีกสองตัวอีกสองตัว นะ <laughs> ขนาดเลยผู้เชี่ยวชาญอึ่งพี่น้อง
เจ็ดสิบห้าบาทจ้า
โอเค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 ขอบคุณมากขอบคุณ พี่น้องครับบางหันอาจารย์คมนะครับไปตลาดนัดบ้านม่วง มาครับ ว่าได้อีหยังดอกครับได้หัวเป็ดสองหัว หัวเป็ดสองหัวครับหัวละยี่สิบห้าบาท เห็นเข้าเจ้าย่างไว้คือเป็นตาแซบแต่ก็เลยซื้อมาห้าสิบบาทครับเนี่ยหัวเป็ด กับข้อครับ หัวกับข้อติดกัน ถามชิ้นเท่าใดข้อละเท่าใดหัวเท่าใดเขาเจ้าบอกว่าอันละ ยี่สิบห้าบาทครับ บัดที่หนึ่งเล็กไปพ่อสาวน้อยคนหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นกำลังนั่งเรียกอึงอยู่ครับ นั่งเรียกอึง นั่งเรียกพิจารณาอยู่หั่นนะครับตัวไข่ตัวบ่ไข่ครับ เพิ่นซื้อ อยู่ที่เคิงโล โลละร้อยห้าสิบบาทครับเริ่มถือแล้วครับเพิ่นซื้อเคิงโล เจ็ดสิบห้าบาท ได้ยินตั้งแต่แม่เพิ่นก็พอเพิ่นว่าเออ ให้มึงต้มกินคู่เดียวเด้อมึงมักหลายพะนะ ปฏิอาจารย์คมก็เลย ถามแม่ค้าครับโลเท่าไหร่เพิ่นบอกว่าโลร้อยห้าสิบบาทจับให้จัก เคิงโลแน่ พอดีบอกแม่ค้าจับแม่ค้าบ่กล้าจับ สาวน้อยคนนั้นครับเพิ่นยืนอยู่ใกล้เพิ่นเลยว่าให้หนูจับให้บ่จ้ามานะ เอาเวลามาจับให้พ่อแน่เลยว่าสิเพิ่นก็เลยไปจับให้เลือกให้ปฏิไทยเพิ่นหลายดอกพี่น้องแต่บังเอิญเพลงครับมันลอยเข้ามาครับเขาเจ้าเปิดเพลงครับ เปิดเพลงก็เลยบ่ได้ทายเพิ่นหลาย แต่เป็นที่น่าแปลกอย่างหนึ่งว่า <laughs> ผู้สาวมักอึ้งครับพี่น้องผู้สาวมักอึ้งคักมักคักมักแน่แล้วการเลือกพิจารณาให้ โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวถามมากินต้มอึ่งอึ่งน้ำกันพี่น้องมาที่นี่ เพื่ออยากมาชิมใหม่นี่ก็มาชิมได้ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวสิลองหั่นกินเบิ่งกัน กลับมาหอดบ้านครับ เห็นแต่ คุณเนื้อเพิ่นไป เอาผักขี้เหล็ก มาตั้งแต่หน้า มาแจงอย่างงามนี่บุฝนตกใส่ ยอดผักกระถินบ่นี่ ผักแค่ ดอกแค่ครับ อันนี้คือ แหนงหน่อไม้ครับพี่น้องครับช่วงนี้มันบ่ทันได้ออก มันหัวแต่ฝนลง กินแหนงไปก่อน เอาไม้แม่บ้านเพิ่นต้มสู้กินครับอึ่ง กระจานคุ้มต้มบ่เป็นดอก ขาให้เป็นอยู่ เอิงเอิงเอิงนะครับ ต้อง ต้มไฟทานครับพี่น้อง บ่สั่น มันสิบ่เปื่อยครับ สิปานไปกินมืออยู่บ้านสายันบรรลุงครับมัน ให้ฝนน้องฝนเพิ่นต้มสู้กิน แซ่บอยู่สุกอยู่แต่ว่ามันบ่ นั่น มันบ่เปื่อย ครับนี่ต้มเป็นชั่วโมงพอแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ใส่ฟืนคือหมูได้เพิ่นนี่ เพิ่นใส่ฟืน หน่วยแกงคูนครับพี่น้องครับ เป็นทานดีคือกันครับ หน่วย แกนคูน ต้นคูนครับ ไปเจ็บมาหลายตัว คูน ต้นคูนเพิ่น เพิ่นประหยัด อันนี้ เป็นเลี้ยงอย่างมูสงสัยเป็นปล่อยปลาครับ ปล่อยปลาเลี้ยงปลา มีปลาดุกปลาเข็ง ปลากระเดือดไว้ทากินลูกน้ำกินยุงครับ ดอกแก้ว บานอีกแล้วพี่น้อง งามหลาย ดอกแก้ว ใกล้จะสุกแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวไว้อีกประมาณจัก สามสิบกว่านาทีขนาดจะเปื่อยครับ นี่แหละคือ ต้มอึ่งครับต้มอึ่งต้ม สุกแล้วครับพี่น้องต้มอึ่งครับอืม ต้มอึ่งต้มอึ่งครับ ที่หลาหน่อยผู้เลือกอึ่งไห้อยู่บ้านใดบุ ที่มันอยู่บ้านม่วงกับบ่รู้หรอกครับเพราะว่าอาจารย์คมกับบ่รู้แต่คนบ้านม่วงบ้านใดนะครับรู้แต่เจบ่กับยายพันธุ์ หรืออาจจะมาจากบ้านอื่นกับบ่รู้ เป็นแต่งตัวแปลกๆนะครับ แขนพระความ อ่าภูหอคำครับ ภูหอคำหนองหานนี่แหละ อันหูบ้านสิเพิ่นมากินน้ำอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไปเครื่องโลพี่น้อง เพิ่นซื้อไปเครื่องโลคือกัน ปกติแล้วเด็กน้อยผู้หญิงครับแต่ย่านอึ้งครับเราก็จะบ่กินอันนี้ ผู้ชายจานคมเหมือนกันครับก็บ่รู้ว่ากินบ่ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเคยต้มสู่เพิ่นกินจักเที่ย ใจหลานมันสงสีมากหลายมาพี่น้องมากินน้ำกันครับ ต้มอึ่งอันนี้บวงปลาแดกครับ บวงปลาแดกแม่บ้านมันบวง แปลงผักเกษตร ส่วนนี้เป็นสมผักเสียนครับพี่น้องสมผักเสียน แซ่บอยู่ ผมเฮ็ดไว้ คือส่วน อึ้งนี่หลานหน่อยนึงอึ้งผู้สาวหน่อยเป็น คนอยากให้ใครบ่พี่น้อง สอดสองออก อืม ไข่ของเพิ่นอยู่ครับไข่อยู่ แซ่บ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  บางก็แดกแซ่บอยู่พี่น้อง สมพัก ประเภทสมพักอาจารย์คมมักสมพักอันนี้แหละ สมพักเสียนเนี่ย หลายปีแล้วครับที่จีปลูกที่สวน เอาสิบล้อมาใส่กับบ่เหมือนผักเสียน หลายครับหลายนี่ แต่ปีนี้ซื้อให้เจ้ามากินมาทันเอา เด็ด โอ้ พริกเผ็ดแต่ว่า โอ้ อืมผมเปื่อยให้ยำง่ายครับพี่น้อง เป็นกระดูกก็ได้ แล้วนี่เขาเจ้าเลี้ยงได้แล้วอึ้ง เดี๋ยวได้อีปวมท่านเลี้ยงได้ แสดงไว้ นั่งนี่เพิ่น นั่นอยู่ เพิ่นอยากอึ่งไข่เป็นอยู่ครับพี่น้องมีแต่ตัวไข่นั่นเลยครับ อืม พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุมพ้นครับคลิปแนวเติบระดับบุญส่งครับแต่อาจารย์คมจะกินต่ออยู่เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นก็สิบ้านกล่องจะมากินน้ำกันมาพี่น้องมากินน้ำกันครับพอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ